ลูกพระนิมนต์ทางนี้เลยครับมานิมนต์เลย น่าจะเป็นพระนักศึกษาชั้นปีที่สี่ ปีสาม รัตนตรัยพร้อมกัน ทองน้อย ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรพันธ์สุรศรี ขอเจริญพรเชิญ ไม่ได้ตอกย้ำนะครับคำว่าอาวุโส เหลืออีกแปดเดือน
พลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรผู้ทรงคุณอันประเสริฐ เพราะฉะนั้นคือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสำคัญทำในเรื่องวันคล้ายวันพระสมภพ วันพ่อ วัน
ริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตะ ภุมมาจายันตุเทวาชลตะระวิสเมยะขะคันธปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัม มัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา
สัทธา วมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติ อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิน วิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุยปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย เอนายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโล สา ติบหุงสห ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายในนามผู้บริหารและอาจารย์ที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จะได้เจริญต่อชื่อพระกรรมฐาน ขอให้คณะสมาชิก อุปจารสมาชิกและวิศาสนาจารย์ จงฟังสดดีในธรรมะธรรมของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็รู้ น้อมถวายเป็นธรรมบูชา น้อมถวายเป็นครุชายาจาริยบูชา และน้อมถวายเป็นพระกุศลเนื่องในวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันคล้ายวันพระสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยความไม่ประมาท โดยความตั้งใจตั้งแต่บัด
มิ อาเวโรโห มิ อาพยาปัชโชโห มิ อานิโกโห มิ สุขีอัตตานังปริ หารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหนตุ สัพเพสัตตาเวราหนตุ สัพเพสัตตาพยาปัจจาหนตุ สัพเพสัตตานิคาหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตารัตตสัมปัตติโตมาวิกจันตุ สัพเพสัตตากรรมัสสกากรรมทายาตากรรมโยนิกรรมบันทุกรรมปฏิสรณา ยากรรมกาลิสันติกันตยานังวาปะปะกังตัสสะทายนะภวิสันติ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ ข้าพเจ้าในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันที่ห้องประชุมพระราชมานุวัตร มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา